นี้ผมพามาดูนี่เลยครับ รีวิว MU-X Active Concept Abu Dhabi ของพี่แบงค์ยางซ่านะครับ ที่เราทำงานร่วมกันนะครับผมในการติดตั้งของแต่งและอุปกรณ์คันนี้ คันนี้แต่งอะไรบ้างตามผมมาดูเลยครับผม เริ่มต้นที่ด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ด้านหน้านะครับนี่เลยสติกเกอร์ และลายด้านหน้านะครับพี่อันนี้จะเป็นเขาเรียกอะไรนะ พี่แบงค์ได้แรงบันดาลใจมาจากรถของพี่แบงค์ยางซ่าเองนะครับ ที่เป็นตัว รถรุ่น Lamborghini นะครับผมของพี่แบงค์นะครับผมแล้วก็นี่เลยครับขาดไม่ได้ก็คือสติกเกอร์ อาบูดาบีนะครับผม ส่วนด้านข้างนะครับเรามาดูภายนอกกันก่อนนะครับ ด้านข้างก็จะมี สติกเกอร์สีทองคาดกับสีดำนะครับ แบบนี้เลยนะครับคาดตลอดคันเลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังนี้ก็จะมีคอนเซปต์สติกเกอร์แจ้งว่าเป็นรุ่น Active เลยนะครับ เป็น ลายแบบอาหรับ เป็นแบบอาหรับเลยนะครับ ส่วน ล้อนี่นะครับ เดี๋ยวมาดูล้อกันนะครับตากล้องแพนมาด้านนี้เลยให้เห็นด้านข้างนิดนึงโอเค ล้อนะ อนุญาตนั่งก้มนิดนึง ล้อจะเป็นล้อ TE 37สีดำด้านนะครับผมเป็นของพี่แบงค์ยางซ่าเลยนะครับ เป็น เขาเรียกว่าของพี่แบงค์จะเป็นรหัส BYZ และเป็นรุ่น Limited ด้วยนะครับ เป็นขอบสีแดงนะครับผมตัวล้อและชุดแต่งจะเป็นสีดำทั้งหมดนะครับ ส่วนยางล้อดึงบอกล้อเป็นขอบ 18 ตัวนี้เป็นขอบ 18 นิ้วนะครับ ส่วนตัวยางนะครับผมยางจะเป็นยางดีเซตินะครับผมเป็นลาย all terrain ก็คือเป็นลายที่ลุยก็ได้นะครับ ขับบนถนนทางเรียบก็ได้ ทางลุยก็ได้เช่นกัน ยางจะเป็นเบอร์ผมดูนิดนึง เช็คนิดนึงหน้ากว้าง 265 นะครับ ความสูง 60 นะครับ ขอบ 18 ถ้าเช็คจากสเปคล้อแล้วเนี่ย ความสูงของล้อเนี่ยถ้าไม่นับดอกยางนะ จะได้ความสูง standard ล้อเดียวกับตัวรถ 4 ประตู Highlander เลย ซึ่งตัวเนี้ยพอจับคู่กับ การโหลดนะครับผมซึ่งพี่แบงค์อะโหลดหน้า 3 นิ้ว หลัง 6 นิ้วนะครับ ก็จะลงตัวมากๆเลยเนี่ย ดูด้านข้างตากล้องก็แพนด้านข้างให้ผมดูหน่อย นี่เลย ใช้งานได้นะครับ ยังใช้งานได้สบายๆเลยนะครับ ในส่วนของ ตัวโหลดตัวนี้นะครับครับ ด้านท้ายนะครับ ผมก็จะมีลายสติกเกอร์ด้านบนแบบนี้ด้วยนะครับ เป็นสติกเกอร์ดำด้านนะครับ ที่ของพี่แบงค์ดีไซน์ไว้นะครับผมและที่ขาดไม่ได้เลยด้านหลังนี้ครับ เป็นสติกเกอร์บอกร้านเลยว่าคันนี้ทำมาจากร้านพี่แบงค์ยางซ่าเป็นคน modify ให้ ส่วน MU-X รุ่นนี้นะครับผมรุ่น Active แน่นอนครับฝาท้ายจะเป็นฝาแบบเปิด manual แบบนี้นะครับ แล้วก็ ด้านหลัง จะสามารถปรับพับเบาะได้เรียบหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูตากล้องอยู่ตรงนี้เลย พับได้เลยนะครับ ทั้งสองฝั่งนี่นะครับ เลือกได้นะครับว่าเป็นขนาด 40 ฝั่งหนึ่ง40 ฝั่งหนึ่ง60 สามารถปรับพับได้เลยนะครับ ก็จะเรียบนะครับนี่ตากล้องซูมไปที่พื้นที่เลย พื้นที่การใช้งานจะเยอะมากๆเลยนะครับ เรียบเลยนะครับ แบบนี้เลย นี่คือ ภายในนะ ของ MU-X Active นะครับ ด้านท้ายที่สามารถใช้พื้นที่ใช้สอยได้เยอะมากๆเลยครับผม ที่สำคัญนะครับ MU-X ของเราประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับ น้ำมัน 1 ถังนะครับ สามารถวิ่งได้กว่า 1,000 กิโลเมตร ด้วยเครื่องยนต์นะครับผมที่เป็นเครื่องยนต์รุ่นใหม่ 2.2 DDI Max Force จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดนะครับผมทำให้อัตราทด อัตรากินน้ำมันและค่าเฉลี่ยต่างๆนะครับ ออกมาประหยัดน้ำมันมากๆเลยครับผม นี่นะครับเฮียซ้งอยู่ข้างๆผมแล้วนะครับ อยู่กับ MU-X ABU DHABI พร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษ คันนี้เฮียซ้งให้อะไรบ้างครับผม
ถ้ามาออก Active รุ่นนี้อาบูดาบีคันนี้แต่งสวยอย่างนี้ขั้นแรกก่อนเลยรับไปเลยบัตรน้ำมัน
ครับ ครับผม
10,000 บาท
บัตรน้ำมันสูงสุดมูลค่า 10,000 บาท
เราให้เลยถ้ามาออกรถเราให้ทันทีแล้วอันที่สอง
ครับผม ครับ
ถ้ามีรถเก่าอีซูซุรับไปอีก 10,000 บาท
ได้ส่วนลดเพิ่มอีก 10,000 บาทเลยครับผม
ใช่เอากันอย่างนี้ดีกว่าแม็กเอากลมๆ
ครับ
เอาง่ายๆ
ได้เลยครับ
ใครอยากได้คันนี้ Active คันนี้อาบูดาบีคันนี้สวยงามอย่างนี้จ่ายแค่
ครับผม ครับผม
69,000รับรถเลย
จบเลย
จบเลย แล้วก็ถ้าซื้อเงินผ่อนดอกเบี้ยพิเศษ
ได้ดอกเบี้ยพิเศษ 0.89% ด้วยนะครับคันนี้ถูกที่สุดถูกมากๆ
ใช่
คุ้มมากๆเลยนะครับ
แล้วมาออกรถแม็กแจ้งมาเลยนะ ฉันจะเป็นคนส่งมอบให้กับมือตัวเอง
ได้ครับ นี่ เฮียสงส่งมอบให้ถึงที่เลยนะครับผม
ได้
ใครอยาก
นะครับ สนใจเชิญเลย
ครับ ติดต่อผมเซลแบ็กอีซูได้นะครับ
ที่เบอร์
0898442441 ครับผม
เฮียซ้ง confirm ว่าได้รับรถจริงกับเซลแม็กครับ